สวัสดีครับบาบาทอสทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ฮะ ทำไมครับหลับหรือเปล่าเนี่ยฮะหลับเปล่า ทำอะไรอยู่ เร็ว มานี่ดิมา เร็วบาบาทำอะไรอยู่ครับ หลับเปล่าเร็ว นอนหลับทีไรขี้ตาเยอะทุกทีเลย เออทำอะไรครับเนี่ยบาบาทอสมา อ่ะจับพุงเลยดิ เนี่ย อ่ะจับพุง บูวี่อ้วนนะครับ ตัวนี้หมาที่บ้านของแอดมินนะครับชื่อบาบาทอส น้องหมาอ้วนน่ารักตัวเนี้ย บาบาทอสอายุ4 ปีแล้วนะครับ เป็นอเมริกันบูลลี่ นะ แนะนำนะให้เพื่อนๆดูเล่นๆนะครับ บาบา ขี้ตาเยอะแล้ว ฮะเอาขี้ตาออกไหม หลับทีไรขี้ตาเยอะทุกที หิวยังครับเนี่ยหิวยังป้าป้าหิวยัง ฮะหิวยัง หิวยังครับ นอน จริงๆก็เป็นหมาเลยนะครับขี้เล่นมากนี่เขานอนครับ บาบาทอส นะ เจ้าบาบาทอสมา นอนอย่างเดียวเลยวันนี้คลิปแรกขี้เกียจมากเลยมานี่แล้วมาลุกแล้วมาแล้ว แล้วแล้วโอ้โหหาวดูดิ ง่วงนอนขนาดไหนคิดดูดิครับมาเข้ามาหามามา เร็ว เร็ว มาบาบา หาหน่อยสิ วิ่งดิเดินมาหน่อยสิขี้เกียจจังออกรายการนะเนี่ย อ้วนมาเร็วบาบา เร็ว มาเร็ว บุยอ้วนเร็ว อ่ะ มาบุยอ้วนเร็ว อ่ะเดี๋ยวผมลองล่อให้เขาทานดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูนะครับผมให้เนื้อไก่นะเป็นออเดิร์ฟล่อมาตัวนี้จะมาป่ะบาบาเร็วบาบา เร็ว กินนี่เร็วมา มาเร็ว บาบามาของกินแล้วเร็วมา เร็วมา เร็ว ดูดิ ขี้เกียจมากเลยทำไมวันนี้ไม่ alert เลยอ่ะขี้เกียจเนี่ยดูดิมาดิเร็ว ดูดิอ่ะกินแล้ว โอ้โห American Bully อ้วน บาบาทอสเนี่ย สบายเลยนะเนี่ย นอนกินนอนกินนอน เจ้าบาบาทอสมาเนาะ มา เอาอารมณ์แล้ว อ่ะมาเปล่ามาเร็วมาเร็ว บาบามาเร็วมา มาเดินนะโอเคโหน่ารักกันเนี่ย มาเลย วันนี้ก็แนะนำสุนัขของ แอดมินนะครับน้องหมา นอนให้จับพุงนะเจ้าบาบาทอส เนี่ยเขาชอบให้จับพุงประจำอะฮะ เนี่ย นะประจำอ่ะ ลุกดิเร็วลุก ลุกเร็วมา น่ารักนะเนี่ย บูลลี่อ้วน ฮะมา ฮะเห็นนะ โอ้น่ารัก โอเค ไปไหนแล้วโอ้โห โอเควันนี้เท่านี้ครับ แนะนำเจ้าบาทอส อ่ะเข้าบ้านไป เนาะเข้าเปล่า อ่ะเข้าไปเลย อ่ะโอเคครับบ๊ายบาย เนี่ยเข้ามาแล้ว เจ้าบาบาทอสชอบนอนในบ้านเย็น โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวอัปเดตเจ้าบาบาทอสอีกครั้งนะครับบ๊ายบาย อ้วนป่ะเนี่ยอ้วนป่ะ โอเคครับ นอนนะสบายมากเลย